นะครับก็สวัสดีกันต่อเลยนะครับ ก็มาวันนี้นะครับ หลังจากที่ไม่ทำคลิปมา หนึ่งวัน ไม่เชิงหนึ่งวันสิ ก็หนึ่งวันสำหรับความเป็นจริงนะ แต่ว่าผมเพิ่งลงคลิปไปเมื่อวานไงก็คือเป็นคลิปที่ผมอัดมาไว้แล้วตอน วันก่อนนั่นแหละ <laughs> นะก็โอเคนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นด่านของฟรีเซอร์เกณฑ์ทหารด่านสุดท้ายแล้วเป็นด่านที่ห้านะครับ ก็เป็นด่านสุดท้ายแล้วเมื่อกี้ ไม่ใช่เมื่อกี้ <laughs> พูดผิดอีกแล้ว เมื่อวานนะครับ เมื่อวานผมก็ไม่ได้ลงไปใช่ไหมล่ะ ปกติจะลงทุกวันสำหรับด่านนี้นะ จะลงมาทุกวัน ซึ่งอันนี้ก็เป็น อ่าฮะเป็นแท็กฟิวฟิวชั่นนะครับ เป็นของฟิวชั่นด่านที่ห้าโอเค มาก็ลุยดีกว่า ก็จริงๆด่านนี้ก็ไม่ได้ยากหรอกนะด่านด่านของฟรีเซอร์เนี่ยแต่ละด่านทั้งหนึ่งถึงห้าก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนมีตัวละครในดีของคุณยังไงอะไรยังไงนะเออ ก็ถือว่าเป็นแนวทางในการให้คนผู้เล่นใหม่มา จัดตามแล้วกันแบบว่า ไม่มีตัวอะไรหรือว่ามีตัวละครเหมือนผมอะไรก็สามารถจัดเล่นตามได้เหมือนผมเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้อะไรมากไงก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้เหมือนกัน นะฮะ ก็คือแต่เนี้ยต้องเป็นตัวละครสาย nuke นะแบบว่า เน้นตีแบบเก็บลูกแก้วเยอะจะได้ nuke อะไรเงี้ยนะฮะอ่าหาตัว damage หลักที่เป็นแท็กของด่านนั้นๆมาเช่นด่านนี้ก็เป็นด่านที่ห้าใช่ไหมเป็นตัวละครโบนัสของฟิวชั่นก็หาพวกตัวละครฟิวชั่นที่เป็นตัว damage หลักของหลักหลักของเราใน ไอ ดี มาที่แบบว่าคิดว่ามันตีแรงอ่ะตีแรงที่สุดได้คุณคิดเท่าที่คุณจะคิดได้เท่าที่คุณจะมีใน ไอ ดี ของคุณนะครับโอเคผมก็มาดูกันนะกันว่า ฟิวชั่นที่ผมมีใน ไอ ดี ของผมเนี่ยตัวอะไรน่าจะ ใช้งานได้ดีสุดในเรื่องของ damage นะฮะ เรื่องของการ nuke เหรออืม ฟิวชั่นเหรอ โกจิต้า เอ ซี เอ ไม่ก็โกจิต้าฟ้าเนี่ย <laughs> ผมให้โกจิต้า เอ ซี เอ มากกว่าเพราะว่า มันในนั่นไง มัน status เยอะแล้วก็ อืมน่าจะน่าจะเก่งอยู่ น่าจะแรงนะฮะ เอ ดี เค Defense เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อลูกเก้าสีรุ้งโอเค แต่ว่า สีรุ้งมันจะไม่มีผลเพราะว่าจะมา nuke ใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็น โกจิฟ้าเหรอ ก็ไม่น่า work ป่ะ หรือว่าต้องเป็นนี่ <laughs> โกจิต้าสีนะครับ ตัวเก่ากึกเลยเอาไหมลองไหม <laughs> เหรอโกจิต้าสี่ตัวเก่ากึกเหรอ น่าสนใจปกติไม่ค่อยได้เล่นมันเท่าไหร่นะเออลองสักหน่อยได้ไหม ผมว่าน่าจะ work ว่ะน่าจะต้องลองจริง โอเคก็หาสีเขียวบอกว่า ผู้นำของการ nuke นะก็คือ ตัวสีเขียวจะเป็นตัวละครของโกคูบูโอเค ก็เลือกมาเลยนะครับเป็นโกคูบูตัวนี้นะฮะนี่ จะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นผู้นำของ ที คิว ไท เค บวก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ให้กับสีเขียวทุกลูกทุกลูกนะครับที่เราเก็บได้จะบวก เอ็น เค สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งลูก สำหรับลูกแก้วสีเขียวก็เอามานำเลยนะครับนี่แหละคือ skill ของผู้นำที่เป็นสาย nuke นะอันนี้จำไว้เลยถ้าเป็นสีแดงก็เป็นสีแดงอะไรเงี้ยแล้วก็บวก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะต่อลูกแก้วสีแดงอะไรอย่างงี้ทุกลูกอะไรอย่างงี้ก็คล้ายๆกันนะเปลี่ยนแค่สีเฉยๆนะฮะแล้วก็เปลี่ยนมีมีโอกาส passive นะเป็นลูกแก้วสีรุ้งเป็นสีเขียวได้ด้วยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากจะเข้ากับการ nuke ของด่านนี้มากเลยนะ โอเค โกจิซีมา หาตัวแบบลูกแก้วดีๆแล้วกันนะ ลูกแก้วดีๆ มีตัวอะไรบ้างนะ อืม สิบแปดสิ เออ สิบแปด มา ตัวอะไรอีก เบจิต้านะครับ โอเค แล้วก็ support สักหนึ่งตัว support เป็นบูนะฮะ แล้วก็ตัวอะไรอีกดีอะ ฮะ เอาเป็นทาเลสแล้วกันนะ น่าจะได้อยู่แหละทาเลสนะฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ ดี เค เหรอ ก็โอเคแหละ ไม่ได้แย่ จริงๆเอาเป็นนี่ก็ได้นะ บาร์ บาร์เขียวน่าจะโอเคกว่า ผมว่า ก็เป็นตัวดีใช่ไหม อืม แต่ว่าเรื่องลิงก์นี่ผมไม่แน่ใจว่าอันไหนลิงก์ดีกว่ากันนะ เออ ช่างมันแล้วกัน <laughs> โอเค เปลี่ยนตัวเพื่อนผู้นำก่อนแล้วกัน เป็นโกบูนะฮะ จัดไป ทีมนี้แหละนะฮะ ที่เราจะมาทำการนุกกัน น่าจะได้อยู่นะ โกสี่ โกสี่ โกจิต้าเนี่ย อืม เปิด turn มาอย่างนี้ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ ต้องรอดูว่ามันจะลูกแก้วยังไง ไม่เท่าไหร่ <laughs> ต้องรีใหม่ว่ะจริงนะ เอาใหม่แล้วกันนะ โอเค โอเคมา ลงตัวจัดๆเลยนะฮะ เปิดมาโกคูบูสองตัว เปลี่ยนสีลุ้งเป็นสีเขียว แล้วก็ สิบแปด นะครับ เปลี่ยนสีเหลืองเป็นสีเขียว แล้วก็ turn ที่สองจะเป็น support แล้วก็ตัว damage หลักของเรา แล้วก็เป็นเบจิต้าบูมาเปลี่ยนลูกแก้วอีก โคตรลงตัวผมบอกเลยแม่ง เป็นอะไรที่ลงตัวมาก อันนี้ทำไมรู้สึกเสียงมันดังๆวะ เสียงเกมมันดังๆแปลกๆ รู้สึกมันดังกว่าปกติฮะ เกิดอะไรขึ้น โอเคแบบนี้นะฮะ อ่าฮะ จัดไปเลย เล็งตัวสีฟ้าไว้แล้ว สีฟ้ามันเริ่มต้นอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องอะไรมากเวลาเราเล่นทีมสีเขียว โอเค ฟิวชั่นมาแล้ว เบจิต้าเป็นลูกแก้ว เป็น อือหือ เกือบดี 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 แต่ไม่ดีสุดว่ะ ยังไงดีล่ะครับแบบนี้ ต้องแบบนี้เนาะ อ่าฮะ โอเค น่าจะแบบนี้จะโอเคสุดนะฮะ มา ดูกันว่ามันจะตีเท่าไหร่นะ เวจิต้าสี่ จะถึงป่ะวะ ท่านผู้ชมคิดว่าถึงไหม <laughs> อาจจะไม่ถึงนะ รู้สึกเหมือน damage มัน หกแสนหก เองเหรอ ผมอาจจะผิดพลาดเอง สามล้านเก้าแสนนะฮะ ถ้า critical ได้ก็จะถึง ผมว่า อื้อหือ ห้าสิบสองล้านไงล่ะ นิดเดียวเท่านั้นนะฮะ ไม่ถึงว่ะ <laughs> ไม่ critical ถ้า critical นะถึงอย่างที่ผมบอกแหละ โอ้โห ไม่ขาดนิดเดียว ให้ตายเถอะ ขอใหม่แล้วกัน ขอเริ่มใหม่ ขอเริ่มใหม่ ต้องแบบ ตำแหน่งลูกแก้วต้องดีๆจริงๆนะฮะ เออ ต้องดี ต้องดีกว่านี้ แบบนี้เหรอ อืม support ไม่อยู่ด้วยนะ จะดีเปล่าวะ มันจะดีหรือเปล่าวะ มาดูกันดีกว่ามา อันนี้คือ support บาร์ไม่อยู่นะครับ แล้วก็บูก็อยู่ turn แรกด้วยไง ดังนั้นเนี่ยโกจิต้า turn ที่สองยังไม่มี support เลยนะครับ ไม่รู้จะไหวป่ะนะ แต่ไม่ลองก็ไม่รู้นะฮะ โอ้โห แล้วแก้วอย่างนี้แม่งยังไงยังไงอยู่วะเนี่ย ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แบบนี้ไปก่อน อือฮึ แบบนี้เหรอ โอเค turn หน้าก็ต้องลุ้นให้เบจิต้าเปลี่ยนลูกแก้วสีฟ้าเป็นสีเขียวนะครับ จะดีมาก ถ้าเปลี่ยนได้นะ ไม่ได้โอ้โห อืม โอ้โห ลูกแก้วแม่ง ติดข้างใน ไอ้ <laughs> เอาอีกแล้ว อย่างนี้แล้วไง ได้อยู่นะ โอเค ได้ป่าวะ มันก็ลูกแก้วเท่าๆกันนะ เท่าเดิมป่ะ แต่ไม่มี support support ก็ไม่มีเหมือนเดิม ไม่มี มันจะ มันจะตีเท่าเหรอวะ อาจจะตีเท่านะ รู้สึกเหมือนจะเก็บลูกแก้วเยอะกว่าเมื่อ อย่า turn ที่แล้ว ตา ตาที่แล้ว สามล้านแปดแสนอ่ะฮะ critical ให้หน่อย โอกาส สิบสี่ไหมถ้าผมอัพมาจำไม่ผิด เออ critical หกสิบสี่ล้านก็ว่ากันไปอย่างนั้นแหละ <laughs> เรียบร้อยแล้ว ก็คือพึ่ง critical พึ่งดวง แต่จริงๆตัวอื่นดีกว่านี้เยอะนะฮะ ไม่ต้องเป็นโกจิต้าสี่เหมือนผมก็ได้ ฟิวชั่นดีๆก็ ผมว่าโกจิโกจิบูฟ้าน่าจะโอเคกว่า เออ แต่ผมทำร้อยเปอร์เซ็นต์ไง แต่ถ้าเป็นคนอื่นที่แบบว่าปลดมาแค่ทางเดียวหรือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงี้ย อาจจะทำไม่ได้ ก็คือทำโกจิต้า อี ซี เอ มาสีแดงก็น่าจะ work อยู่นะ ตัวสีแดงตัวเก่านะครับ ตัว โอ จี อ่ะ น่าจะ น่าจะสบายสุดแล้วแหละสำหรับฟิวชั่นนะ น่าจะโอเคสุดแล้วผมว่า โอเค เจ็ดเม็ดเหมือนเดิมนะ การ์ดปู่ซาตานว่านไป แล้วก็ตัว ห้าสิบห้า ใบนะครับ รับมาเลย ซาตง เออรับมาแล้วนี่หว่า ลืมลืม ขายไปเลยนะฮะ มาดูเงินกันดีกว่าว่ามันจะได้เท่าไหร่ ยี่สิบห้า ล้านเห็นไหม เกือบ สามสิบ ล้านนะ เกือบได้ อี ซี เอ หนึ่งตัวอัด โอเคก็ประมาณนี้สำหรับด่านของฟรีเซอร์ก็จบแล้วนะครับ ครบ ห้า ด่านพอดีสำหรับอีเวนต์ ห้า ปีนะ ก็คงไม่มีเพิ่มแล้วแหละนะ ก็จบลงแค่นี้นะ ก็ต้องจากลาไปแล้วสำหรับอีเวนต์ของเกณฑ์ทหารฟรีเซอร์นะ มีอยู่แค่ ห้า ด่านเสียดาย น่าจะมีสัก สิบ ด่านนะแบบ มี category มาเยอะๆเลยสัก สิบ category หรือไม่ก็มีทั้ง ทั้ง ทั้งทุกเกมอ่ะ เอ้ย ทั้งเกมเลยก็ได้นะ แบบว่ามีกี่ cat อ่ะ <laughs> ก็คงเกินไปอาจจะได้เพชรเยอะเกินไป เขาเกมคงไม่แจกขนาดนั้นหรอกนะ เออ ด่านละเจ็ดเม็ดก็ โอ้โห เยอะนะ ก็โอเค ประมาณนี้สำหรับด่านฟรีเซอร์นะ ก็ มีอยู่ ห้า ด่าน ก็มีตั้งแต่แท็กฟิวชั่นนะครับ เอ่อ ทีมฟิวชั่น ฮูลาร่า ไทม์ทาวเวล มูวี่บอล แล้วก็มูวี่ฮีโร่นะฮะ ก็ แต่ละ แต่ละด่านเนี่ยผมไปดูไว้นะ ว่ามีตัวละครอะไรพอเล่นได้บ้าง ก็ถ้าใครไม่ผ่านด่านไหนก็ไปดูคลิปด่านนั้นได้สำหรับคลิปในช่องผมนะ สำหรับคลิปเกณฑ์ทหารฟรีเซอร์นะฮะ ก็โอเค ก็เรียบร้อยสำหรับซีรีส์นี้ ซีรีส์อันสั้นแล้วก็ต้องจากลาไปแล้ว <laughs> โอเคนะก็จะใหม่คลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันจะใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บาย